ตอนแรกก็มีไม่กี่คนนะคะ ตอนนี้ก็นี่ค่ะ มากินกาแฟเพซซี่กันค่ะ และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ จากประเทศบราซิล ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดแทนครีมเทียมทำให้ไม่มีไขมันทรานส์ผสมขมิ้นเพื่อช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร Petssy coffee you never drink alone. Cheers. สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะป้าเพชซี่เพื่อนป้าเพชซี่มานะคะก็คือพี่แหลมนั่นเองนะคะโหนานมากแล้วนะคะ ไม่ได้เจอพี่แหลมมาธุระค่ะ แล้วก็สั่งกาแฟป้าเพชซี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ สั่งเป็นเซตเลยค่ะ แฟนทางบ้าน สั่งเป็นแบบโปรของเราเลยนะคะ ก็กำลังจะไปให้พี่แหลมค่ะ โอเค ถึงแล้วค่ะ จอดตรงนี้แหละค่ะเดี๋ยวป้าเพชซี่ก็ไปหาพี่แหลมก่อนนะคะ ฮัลโหล เอากาแฟมาให้ด้วยค่ะที่สั่งค่ะพี่ อุ้ย ที่นี่เหรอ เหรอ เหรอ อ้าวทำไมอ่ะ โอเค โอเคทุกคนไปกินข้าวก่อน ร้านที่เราจะไปกินน่ะ เหมือนเจ๊งไปแล้วอ่ะ หมูจุ่มมาคริส
เขาบอกว่าอยู่ขายพี่ก็ไม่รู้พี่ไม่สังเกต
เหรอใช่ไหมเราอุตส่าห์วางแผนแล้วคุณคิดไม่ได้กินอะไรมาเลย
ไป
ตอนนี้นางโมโหหิวมาก เดี๋ยวงั้นพลอยพาไปแกกินอะไรก่อนแล้วกัน
กินก่อน เออไปหาให้คุณพี่กินก่อน
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเนาะโอเค โอเค พาคุณคิดไปกิน
มันร้อนมากเลยไม่อยาก
ตอนนี้นะคะ ร้านที่เราเคยมากินนะคะ แฟนทางบ้าน ป้าเพชซี่ก็เคยมาเฟรมแล้วนะคะ เป็นร้านแฟน ฝรั่งเหมือนกันนะคะ ทีนี้ร้านเขานี่ค่ะ เห็นไหมคะ ที่เราเคยมานะคะ ตอนนี้เขาก็มามี shop นะคะ ขายน้ำขายอะไรข้างหน้าแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใครจะนั่งกินตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะทำยื่นออกมาเพราะว่า ร้านก็อยู่ในหลืบนิดนึงนะคะ มาทำแบบนี้ก็โอเคนะคะ ก็ทำให้คนมองเห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ เครื่องดื่มอะไรก็มีนะคะ แต่ก่อนเขาไม่มีนะคะ อันนี้ก็เพิ่งมาทำเสร็จค่ะ เพิ่งทำเสร็จไปไม่กี่วันนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ดีกว่าไม่มีเนาะ มันทำให้มีอะไรดีกว่าดูแล้วไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ มีเครื่องดื่มมีอะไร ก็ลุงคริสก็เข้าไปนั่งข้างในแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าเพชซี่ต้องสั่งนั่นก่อนค่ะ พี่แหลมเขาพอดีเขานั่งกินกับเพื่อนกับพี่เขาค่ะ เพราะว่าพวกพี่พวกอะไรเขาก็เดี๋ยวมาคุยเรื่องพี่แหลมนะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่สั่งอาหารก่อนนะคะ
Go Chiang Mai to Chile to see her.
Yeah, when we go to Chiang Mai, we can come to see พี่แหลม and น้องดา and ยา
Yeah.
ก็ตอนนี้นะคะ อาหารก็มาแล้วนะคะนี่ค่ะป้าเพชซี่ก็สั่งคะน้าหมูกรอบนะคะลุงคริสก็ผัดเส้นใหญ่หมูกรอบนะคะ ใส่ไข่ดาว2ใบนะคะ ก็ป้าเพชซี่ก็มีไข่เยี่ยวม้าด้วยค่ะ แล้วก็สั่งกะเพราเผ็ดๆไปค่ะโอ้โหแต่อันนี้เผ็ดไปนิดนึงค่ะ ลืมบอกเขา แล้วก็มีต้มแซ่บกระดูกอ่อนอย่าเผ็ดมากนะคะ เดี๋ยวคุณคริสกินไม่ได้ค่ะ อย่าเผ็ดนะคะ ไม่เผ็ดไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวฝรั่งกินไม่ได้ค่ะ ก็โอ้พี่แหลมเขาไม่ได้มาเลยค่ะ เดี๋ยวคุยกันเนาะป้าเพชซี่ลืมเอาไมค์มาด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าเสียงรถจะดังกว่าเสียงป้าเพชซี่หรือเปล่านะคะ
ผัดกะเพราค่ะ
โอ้โห กะเพรามาแล้วค่ะ แฟนทางบ้านนี่ค่ะกะเพราแห้งๆนะคะ เผ็ดๆค่ะ ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ถั่วฝักยาว แล้วก็ไม่ใส่หอมหัวใหญ่ด้วยค่ะ อร่อยดีอะค่ะ นี่ไป นี่คุณคิดก็ไม่นัวนะคะ มีน้ำปลานะ ลืมเอาไมค์มา โอ้ พี่ลองชิมได้นะ
Oh no.
กะเพรา คุณคิดกลัวเผ็ดค่ะ เพราะเสียดายค่ะ พี่แหลมไม่มา แต่ว่าพรุ่งนี้ก่อนแกเดินทางเดี๋ยวกินข้าวเสร็จป้าพี่อาจจะแวะไปคุยกับพี่เขา ไปคุยกับพี่เขาแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็เพราะว่าพรุ่งนี้แกก็เดินทางกลับแล้วแกมาธุระค่ะ มาธุระแล้วก็มาแค่2 คืนแค่นั้นเองค่ะ ก็จะกลับละ ก็นั่งเครื่องกลับค่ะ บอกตั้งใจมาเอากาแฟเลย <laughs> มาธุระแล้วตั้งใจเอากาแฟไปด้วยค่ะ อร่อยไหม
Very good.
กินข้าวนี่นะแบ่งข้าวไป
These two women cook really good.
เนอะ พี่บอกทำกับข้าวอร่อยมากๆเลยค่ะ
No.
อ๋อโซดา eat already?
Yeah, eat already.
มาแล้วค่ะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะ สดร้อนๆค่ะ คิดชอบค่ะ ชื่นใจ นี่ค่ะ กะเพราผัดแบบโบราณค่ะ อร่อยมากค่ะ ลุงคิดบอกว่าเขาทำกับข้าวอร่อยมากเขาเคยเปิดที่กรุงเทพมาค่ะ อันนี้เขาย้ายมาค่ะ ย้ายมาเปิดที่หมู่บ้าน ทำกับข้าวอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็เมื่อวานนะคะ ที่เราไปกินข้าวกันนะคะ เมื่อตอนเย็นกลับมาก็พี่แหลมไปคุยกับพี่สาวนะคะทีนี้ก็วันนี้พี่แหลมต้องเดินทางแล้วค่ะป้าเพชซี่ก็เลยแวะมากินกาแฟค่ะ ที่นี่แหละค่ะ ที่บ้านพี่แหลมอันนี้ก็นี่ค่ะ ก็พี่สาวป้าเพชซี่เหมือนกันนะคะ นับถือกันมาตั้งแต่เด็กนะแม่เขาค่ะ เคยเอาข้าวเลี้ยงเรามาตลอดเลยค่ะ ก็คือ แม่ของพี่เขาที่ว่านาที่ติดกันกับป้าเพชซี่นั่นแหละค่ะที่ป้าเพชซี่บอกว่านาพี่นะพี่นั่นนะคะก็เขาก็รุ่นเดียวกับพี่แหลมค่ะ แต่เราก็คือโตมาด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ก็นี่ค่ะ พี่แหลมมูคือนางค่ะ นางผอม slender มากค่ะ นางกำลังไปชงกาแฟให้ป้าเพชซี่อยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอเค FC คิดถึงมากนางผอมค่ะ
เดี๋ยว
โอเค คือตอนนี้นางยุ่งอยู่ค่ะ เพราะว่า เอากาแฟค่ะ นี่ค่ะ มากินกาแฟเพชซี่กันค่ะ ทำไมผอมลงพี่แหลม
ทำงานด้วยแล้วก็ได้ตัวนี้ช่วย
เหรอ
ทำให้เราอิ่ม
แล้วระบบขับถ่ายดีขึ้นไหมพี่
ดีขึ้นมากเลย
โอ้โหนะคะ
พี่แบบตั้งแต่น้องเปิดตัวนะพี่
ใช่ไหม
ประมาณสองกล่อง
จัดไปอย่าให้เสียเลย <laughs> ใช่ไหม
ใช่ประมาณสองกล่องพี่แบบ
โอ
เออโอ้เคแบบร่างกายเหมือนแข็งแรงขึ้น
โอ้
แล้วก็
ย ค่ะนี่นะคะก็แฟนทางบ้านก็ฟังเอานะคะ
เออเป็นความ
นี่ก็พี่นี้ยังไม่ลองนะคะ นี่พี่นีเรานะก็คือ ที่ป้าเพชซี่บอกว่านาพี่ <laughs> นาพี่นี่แหละค่ะ
มา
เจ้าของนาค่ะ เจ้าของนาเองส่วนอันนี้หมาใครคะหมาใครเขามานั่งอยากกินด้วยบอกขอหนูหน่อยขอ
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ ระวังกาแฟ
มาขอหนูหน่อยหอมกาแฟ
ปาร์ตี้กาแฟ
ปาร์ตี้กาแฟกันค่ะ เดี๋ยวพี่แหลมก็จะไปเดินทางค่ะ ขึ้นเครื่องค่ะขึ้นเครื่องกับ
อ่ะชน
เดี๋ยวของพลอยอ่ะ
ก็ได้ไง
เหรออ๋อโอเคโอเคโอ้โหแก้วนางค่ะหรูหราหมาเห่ากับเพื่อนค่ะ
ชนก่อนขอชนเอามา
ชนก่อนนะคะ เดี๋ยวมาไปซีชนก่อนนี่ค่ะ ก็ให้พี่ แหลม นั่นให้เอาพี่แกะให้ใส่ให้หน่อยเลย
โอเคมา
เหรอแต่
น้ำเยอะขนาดนี้นะ
อุ๊ยเป็นคนกินน้ำอยู่ค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะแต่พวกพี่นี่กินน้ำน้อยนะคะ
อืม
ระวังแห้งแล้งนะคะ คุณพี่ต้องใส่เยอะๆ
ดู ดูทุ่งนาเรา
ดูทุ่งนาค่ะ แห้งแล้งมากเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ป้าเพชซี่ก็
อันนี้คือช้อนพี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะยังไม่ได้ใส่
อ๋อค่ะชงเลย เอาใคร เอี่ยง
ถุงละ80ถุงละ70แต่ขายถุงเดียว
อ๋อปลาคอ
เออ
อ๋อ
ดูดู
อ๋อโอเค
ดีมากเลย
อุ้ยนี่ค่ะ นี่ค่ะละลายดีมากเลยนะคะ
สวย ค่ะ
ละลายน้ำได้ดี
หอมเนี่ยหอมกลิ่นละมุน
ใช่ หอมมากนะคะ พี่แหลมบอกว่าหอมละมุนมาก แล้วก็กินได้ทั้งเย็นกินได้ทั้งร้อนนะคะ ชงแล้วก็ เอาใส่น้ำแข็งเป็นกาแฟเย็นได้นะคะ
โอเค มา มาชนแก้ว
เดี๋ยวดูช่วง
ปาร์ตี้กัน
ชนแก้วกันค่ะ ชนแก้วนี่ค่ะ
แล้วเรามีคุกกี้
ใช่ อันนี้คุกกี้จากมาเลเซียไง เวลาใครสั่งเราก็จะแอบให้นิดนึง
จ้ะ
แอบให้แฟน
แสบเนาะเฮ้ยเนาะ
ทางบ้านไป ส่วนอันนี้พี่เอาแกะเลยค่ะ
มันบ่หวาน
อันนี้เป็นเค้กจากพี่พี่เขาทำเป็นคนที่ทำเค้ก
โอ้
อร่อยมากค่ะ ผมซื้อมา ซื้อมามาให้พวกพี่ๆลอง
มันบ่ค่อยหวาน มันบ่ค่อยเนี่ยมันกลมกล่อมมันบ่หวาน
ค่ะเดี๋ยวป้าเพซซี่ ก็ข
อนุญาตปาร์ตี้
อคุยกับพี่ๆเขาก่อนนะคะ ขอคุยกับพี่ๆเขาเพราะว่าพี่เขาจะเดินทางแล้วนะคะ
กลับไปทำหน้าที่
ขอคุยกันแป๊บหนึ่งนะคะแฟนทางบ้าน
เอาใส่จานนี้เนาะ
จ้ะจะเอาใส่เลยค่ะพี่
โอ้
โหนี่แฟนทางบ้านคิดถึงพี่แหลมมากโหนาง slender ค่ะ อยากให้ทอมเห็นตอนนี้จังเลยนี่วันเกิดนางผ่านไป2 วันพลอยก็อธิบายในคลิปบอกว่าเลิกไปคาสโนวาได้ละหาเมียหาอะไรได้ละให้ได้สู้ผู้ฮู้ให้ได้เมียเอ้ยให้ได้เมียผู้ฮู้ให้ได้สู้ผู้งามนะ <laughs> พูดผิดให้ได้สู้ผู้ฮู้ <laughs>
มาใหม่มาใหม่
ตอนแรกก็มีไม่กี่คนนะคะ ตอนนี้ก็พี่ๆนะคะ มาส่งพี่แหลมเหมือนกันนะคะ ก็นะ จัดกาแฟกันทั้งนั้นนะเป็นปาร์ตี้กาแฟจริงๆค่ะ แฟนทางบ้าน